ขอนอบน้อม แด่องค์สมเด็จสัมมา สัมพุทธเจ้า ทุกพระองค์ กับคารวะ คุณงามความดี ของพ่อครู สมณพระคุณเจ้า และท่านที่ บำเพ็ญคุณงามความดี ตั้งแต่ อดีตจนถึง ปัจจุบัน เจริญธรรมสำนึกดี มีใจไร้ทุกข์ พี่น้องผู้ใฝ่หาความ ผาสุก ทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านสู่รายการ ธรรมะพาพ้นทุกข์ ทางหมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตนและช่วยคน ให้พ้นทุกข์ ถ่ายทอดสดจาก อาคารดอยฟ้าพุทธสถานภูผาฟ้าน้ำ บ้านแม่เหล่าตำบลป่าแปะอำเภอแม่แตงจังหวัด เชียงใหม่ เวลาประมาณตีสี่ถึงเจ็ดนาฬิกาของ ทุกวัน ถ่ายทอด วันนี้วัน จันทร์ ที่เจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เข้าพรรษามาได้หกสิบสี่วันแล้ว เป็นวัน ค่ายสุขภาพดีวิถีธรรมออนไลน์ครั้งที่สอง นะเป็นวันที่สามของค่ายนะ เป็นวันที่สาม ของค่ายสุขภาพดี นะวิถีธรรมออนไลน์ นะอ้าวท่านใด สนใจนะท่านใดสนใจก็ติดตามกันนะ เนื้อหาสาระ ของ นะธรรมะพาพ้นทุกข์ของ สุขภาพ นะในแง่เชิงต่างๆสุขภาวะสุขภาพ ในแง่เชิงต่างๆท่านใดสนใจก็ อ้าวนะท่านใดสนใจก็ ศึกษากันดูนะ ว่าจะได้สาระได้ประโยชน์อะไรบ้างมีทั้งการ เติมเต็ม เนื้อหาสาระแง่นั้นเชิงนี้ มีทั้ง การ ทบทวน มีทั้งทบทวนมีทั้งเติมเต็ม เนื้อหาสาระต่างๆที่จะให้ชีวิตนั้น พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ซึ่ง พระพุทธเจ้ายืนยันว่านี่เป็นประโยชน์ที่สุด ต่อตนเองและผู้อื่น เป็นสิ่งที่ควรทำที่สุดผาสุกที่สุด มีคุณค่าที่สุด เป็นอันดับแรกเลยของการเกิดมาเป็นชีวิต เมื่อทำสิ่งนี้ได้แล้วจะไปศึกษาอย่างอื่นๆเพิ่มเติมก็ไปก็ไม่มีปัญหา แต่ใครไปศึกษาอันอื่นก่อนพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่ามัน น่าเป็นโทษต่อชีวิตมันเสียเวลามันเป็นโทษต่อชีวิต มันไม่พาพ้นทุกข์แต่มันพาทุกข์พาหลง เพราะกิเลสที่มีอยู่นั่นแหละมันจะพาทุกข์พาหลง แต่ถ้าเราชำระกิเลสได้เนี่ยมันก็จะพาเจริญ ถ้าเราชำระกิเลสได้แล้ว พ้นทุกข์แล้ว อันนั้นเราอยากจะเรียนรู้อะไรอะไรเราก็ เป็นเรื่องของเราแหละนะ มันพ้นทุกข์แล้ว พ้นชั่วแล้ว เรียนรู้อะไรก็ไม่ได้พาตัวเองทุกข์ตัวเองชั่ว นะก็มีแต่จะเอามาเพื่อ พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์เท่านั้น นะนี่เป็นสัจจะ อย่างนี้ นะ สิ่งหนึ่งที่ทางแพทย์วิถีธรรมของเรา นะก็ใช้กันมานะอาจารย์ก็พาพี่น้องใช้กันมา ก็คือบททบทวนธรรมนะใช้ให้ ชีวิตพ้นทุกข์ ไปเป็นลำดับลำดับ บททบทวนธรรมนั่นก็เป็นสิ่งที่อาจารย์กลั่นออกมาจากพระไตรปิฎก กลั่นออกมาจากคำสอนของพระโพธิสัตว์ ของพระพุทธเจ้าของพระโพธิสัตว์ สาวกแท้ของพระพุทธเจ้า กลั่นออกมาเป็นภาษาที่ง่ายๆนะที่เข้ากับยุคปัจจุบันนี้ นะ เพื่อให้คนนั้น พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ เป็นทั้งคำที่เป็นหัวข้ออย่างเดียวหรือมีคำขยายประมาณหนึ่ง เพราะฉะนั้นผู้ที่ มีบุญกุศลมาพอสมควร นะมีปัญญาดีมีบุญกุศลมาพอสมควร นะบางทีก็ สัมผัสคำนี้นะแตะคำนี้สัมผัสคำนี้ ก็คือได้อ่านได้รับฟัง อย่างนี้เป็นต้นนะได้ระลึกถึง คำเพียงแค่หัวข้อเนี่ยก็สามารถที่จะ ดับทุกข์ได้ลดทุกข์ได้ ลดได้ดับได้ นะสามารถสลายทุกข์ไปได้ นะ บางท่านก็สลายได้เกลี้ยงเลยบางท่านก็ สลายได้เป็นส่วนๆไปในเรื่องนั้นเรื่องนั้นนะเป็นเรื่องๆเป็นเรื่องๆไป นะ ตามปัญญาของผู้นั้นผู้นั้น นะ ตามกำลังใจกำลังปัญญาของผู้นั้นผู้นั้น นะ บางท่านก็ ต้องขยายรายละเอียดเพิ่มหน่อยแล้วก็ได้ บางท่านนี่สัมผัสแค่ หัวข้อหรือคำขยายเพียงเล็กน้อยก็พ้นทุกข์เลย นะบางท่านก็จะต้องเอาหัวข้อหรือคำขยายเล็กน้อยนะไปขยายเพิ่มขึ้นไปอีกทำความเข้าใจเพิ่มเข้าไปอีกถึงจะพ้นทุกข์ได้ ก็อ้าวก็ลองเอาไปใช้กันดู การใช้บททบทวนธรรมนั้นถ้าใช้อย่างสัมมาทิฏฐิก็จะพ้นทุกข์ได้ ใช้อย่างมิจฉาทิฏฐิก็ เพิ่มทุกข์ ไม่พ้นทุกข์เพิ่มทุกข์ไป ก็ต้องรู้จักใช้อย่างสัมมาทิฏฐิ การใช้อย่างสัมมาทิฏฐิ อย่างถูกต้องถูกตรง สู่ความพ้นทุกข์นั้น ก็จะต้องใช้เพื่อที่จะ กำจัด กิเลส แปลความหมายหรือใช้ไป นะเพื่อกำจัดกิเลสกำจัดตัว สุขปลอมทุกข์จริง นะกำจัดสุขปลอมทุกข์จริง หรือตัวชอบชังนะกำจัดสุขลิกะ โลกียสุขนะมันเป็น สุขลวงหลอกปลอม แล้วมันเป็นเหตุของทุกข์แท้ๆจริงเลยมันเป็นทุกข์แท้จริงเลย แต่คนหลงว่ามันเป็นสุข แท้ที่จริงมันเป็นทุกข์แต่คนหลงว่ามันเป็นสุขแท้ที่จริงมันไม่เที่ยงแต่คนหลงว่ามันเที่ยง แท้ที่จริงมันไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวเราของเราแต่คนหลงว่าเป็นตัวตนเป็นตัวเราของเรา น่ะมันปั้นขึ้นมาเฉยๆสังขารขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมานะจิตโง่ๆมันปรุงแต่งขึ้นมาบ้าๆบอๆทุกข์แท้ๆก็หลงว่าเป็นสุขอะไรเงี้ยนะโง่อยู่ได้ อะไรเงี้ย ด่าใครวะ <laughs> ด่าคนโง่เลยโอ้ เปิดฉากมาก็ด่าเลยนะ ว่าเลยนะ ยังไม่ทันตั้งตัวเลยนะยังไม่ทันฉีดยาชาเลยนะ ใส่เลย ทุกข์แท้ๆก็หลงว่าเป็นสุข โง่อยู่ได้ ด่าตัวเองนั่นแหละใครก็เอาไปด่าตัวเองสิ อย่าไปอยากอะไรล่ะก็อย่าให้คนอื่นด่าเราเลยด่าตัวเองก็ได้ นะมันจะสะดุ้งเลยถ้าเราชัดอย่างเงี้ยมันจะสะดุ้งก็เลยไอ้ยาใช่ ทุกข์แท้ๆเลยหลงมาเป็นสุขมันฉลาดหรือโง่วันเนี้ย ฮะ โง่สิทุกข์แท้ๆเลยหลงว่าเป็นสุข โง่ได้ที่จริงๆนะคนเรา กิเลสแปลว่าโง่ได้ที่ มันโง่ได้ที่จริงๆเลยนะจริงๆมันทุกข์แท้ๆเลยมันยัง โอ้โห หลงว่าเป็นสุขได้ นี่มันพลังงานโง่ชัดๆเลย แล้วไปสะสมทำไมพลังงานโง่อย่างนั้น ไปสร้างขึ้นมาทำไมไปสะสมมาทำไมไปสร้างขึ้นมาทำไม ต้อง จับได้ไล่ทันให้ได้ว่า มันโง่แท้ๆเลยนะมันทุกข์แท้ๆเลยนะนะที่หลงว่าเป็นสุขเนี่ย แท้ที่จริงมันเป็นทุกข์ยังไงต้อง ใช้ปัญญาไล่จับมันให้ได้ ไล่จับมันให้ได้เลยโอ้นี่มันทุกข์แท้ๆเลย แล้วแต่เราจะมีปัญญาแง่ไหนเชิงไหนพิจารณาเข้าไปเข้าไปเข้าไป นะยิ่งได้ครบทุก เหลี่ยมทุกมุมยิ่งดีเลยนะเอาอยู่เลย แต่บางทีเราล้างเหลี่ยมมุม ที่เราหลงโง่แง่นั้นเชิงนี้มาแล้วมันเหลือไม่กี่เหลี่ยมไม่กี่มุมเนี่ยบางที เราพิจารณาแค่ไม่กี่เหลี่ยม ไม่กี่มุมนะแค่เรื่องเดียวเปี้ยงเข้าไปแล้วเอ้านี่มันทุกข์นี่หว่าเราหลงว่าเป็นสุขเท่านั้นแหละ หายเลย นะเพราะมันสลายความโง่ไปแล้ว สลายความโง่ไปแล้วความโง่ที่ มันไปปรุงแต่งว่าเป็นสุขอะ มันรู้แล้ว มันรู้ด้วยปัญญาว่านี่ทุกข์ไม่ใช่สุข นะมันก็จะไปสลายตัวหลงสุขนั้นทันทีเลย ตัวหลงสุขถูกสลายไปทุกข์จริงก็สลายไปเลย นะทุกข์จริงก็จะสลายไปเลย <coughs> นี่คือสัจจะอย่างนั้น พอทุกข์จริงสลายไปเราก็ โอ้สบายใจไร้กังวลแล้วทีนี้ สุขปลอมทุกข์จริงหายแต่เรื่องนั้น ไม่ได้ ไม่ได้มี ความสุขความชอบใจที่ได้เสพ ไม่ได้มีความทุกข์ ความไม่ชอบใจที่ไม่ได้เสพ มันจะเกิดสภาพนี้เลย นะ ไม่ได้มีความสุขความชอบใจที่ได้เสพ ไม่ได้มีความทุกข์ ความชังที่ไม่ได้เสพ ความทุกข์ความไม่ชอบใจหรือว่าความชังนั่นแหละที่ไม่ได้เสพมันไม่มี โอ้โหมันไม่มีอย่างนี้แล้ว สิ่งนั้นจะเกิดเราจะทุกข์ไหม เออจะไปทุกข์อะไรล่ะนะ ก็เราไม่ได้ นะไม่ได้ ติดยึดอะไรแล้วมันจะดับเราจะทุกข์อะไรไหม เราจะไปทุกข์อะไรล่ะเราก็ไม่ได้ชอบที่ได้เสพ เราไม่ได้ชังที่ไม่ได้เสพมันจะดับไปเราจะไปทุกข์อะไร แต่มันจะเกิดเราจะไปทุกข์ไหม ก็ไปทุกข์อะไรล่ะเราก็ ไม่ได้มีอะไรเราก็เฉยๆแล้วนะ จะเกิดก็เกิดไปสิจะดับก็ดับไปสิเพราะมันไม่ได้มีผลอะไรต่อชีวิตเราใช่ไหม จะเกิดก็เกิดไปสิ ยิ่งเราไม่ได้ชังด้วยอ้าว เราก็ไม่ได้ชังสิ่งนั้น มันเกิดเราจะทุกข์ไหมถ้าเราไม่ได้ชัง เราจะไปทุกข์อะไรก็เราไม่ได้ชังเกิดก็เกิดไปสิเราไม่ได้ชัง ก็เผลอเอาประโยชน์ได้ด้วย <laughs> นะชอบซะเลยก็ยังได้ ชอบแล้วก็เฉยซะได้ เราไม่ได้ชังเกิดก็ไม่ได้ทุกข์ แล้วถ้ามันจะดับอ่ะ เราจะทุกข์ไหม ไม่ทุกข์ ไม่ทุกข์ จะดับเราก็ไม่ได้ทุกข์ อาจารย์นึกว่าเปรียบเทียบง่ายๆเลย เอาคนแล้วก็ได้สิ่งของก็ได้ อยู่ประเทศไหนก็ไม่รู้ เราก็ไม่ได้ สุขใจชอบใจที่เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ทำอย่างนั้นอย่างนี้ เราไม่ได้ทุกข์ใจ ไม่ชอบใจ ที่เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเขาจะเกิดเราจะทุกข์อะไรไหม เขาจะดับเราจะทุกข์อะไรไหม ไม่มันจะเขาจะเกิดจะดับเราก็ไม่ทุกข์เพราะเราไม่ได้มีตัวชอบชังตัวสุขทุกข์แง่ไหนเชิงไหน มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็เกิดดับไปแล้วก็สบายใจไร้กังวล หรือแม้แต่ไล่มาในประเทศไทยไล่มาในใกล้ตัวเราถ้าเราไม่ได้เราไม่ได้ชอบ ไม่ได้ชอบ นะ ถ้าเราไม่ชอบเนี่ยเขาดับไปเราจะทุกข์ไหม ถ้าเราไม่ได้ชังเขาเกิดขึ้นเราจะทุกข์ไหม ก็ไม่ได้ทุกข์อะไร มันถ้าเราทั้งไม่ชอบไม่ชังเขาจะเกิดจะดับเราจะทุกข์ไหม ก็ไม่ทุกข์ นี่เป็นสัจจะอย่างเงี้ย นี่เป็นการแก้ที่ต้นเหตุเลย น่า ง่ายเนาะ แค่ไม่ชอบไม่ชังเท่านั้นนะ ไม่มีอะไรทุกข์เลย นะง่ายมากเลยนะลองไปทำดูนะ ง่ายจริงเปล่านะ เออนะลองไปทำดู นะง่ายมากเลยลองไปทำดู <laughs> ตกลงง่ายหรือยาก อ้าว เมื่อกี้ก็บอกง่ายเมื่อกี้ก็บอกยาก ตกลงง่ายหรือยาก ทั้งยากทั้งง่ายเนาะ ยากตอนที่ทำยังไม่ได้ใช่ไหม ง่ายตอนไหน ตอนทำได้แล้วนะมันง่าย ภาษาง่ายๆอย่างนี้แหละแต่จริงๆแล้วมันยาก เพราะไอ้ที่ชอบกว่าจะล้างความชอบได้เนาะ โอ้โหมันมีพลังงานจริงๆนะที่ชอบเนี่ยมันไม่ใช่ว่าก็ไม่ชอบซะ <laughs> เออมันพูดมันก็พูดได้แหละเอาจริงๆมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ ไม่มีอุบายเครื่องออกเนี่ย แล้วเลยนะ ไม่ได้รู้จักไตรลักษณ์เป็นอุบายเครื่องออกต้องตั้งศีลมาปฏิบัติให้พอเหมาะด้วยไม่ให้ตึงเครียดไปไม่ให้หย่อนเกินไปจับอาการของกิเลสได้ มีปัญญาตั้งศีลมีปัญญาจับอาการของกิเลส มีปัญญาพิจารณาไตรลักษณ์อุบายเครื่องออก ความไม่เที่ยงความเป็นทุกข์ความไม่ใช่ตัวเราของเราของกิเลส และปัญญานี่ก็จะต้องถูกจริตนิสัยด้วยนะถูกความจริงด้วยถูกจริตนิสัยด้วย โอ้โหต้องพิจารณาซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆด้วย มันจึงจะสลาย ตัวชอบชัง สุขปลอมทุกข์จริงเนี่ยไปเป็นลำดับลำดับได้ไม่งั้นนั้นสลายมันไม่ได้ โอ้โหไม่ใช่ง่ายๆนะอย่างนี้เป็นต้นนะ แต่พูดพูดง่ายแล้วนะอันนี้ก็พูดหัวข้อให้ฟังใช่ไหมพูดหัวข้อให้ฟังว่าเป้าหมายสูงสุดมันอยู่ตรงนี้เนื้อหาสูงสุดอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่ตรงนี้เราไล่ทุกข์ แต่วิธีจะมานี่ก็เป็นลำดับลำดับใช่ไหม โอ้ย มีรายละเอียดเยอะแยะ มีรายละเอียดเยอะแยะไปหมด มันไม่ใช่ง่ายๆแล้วบางทีนะ ต่อให้รู้อย่างเงี้ยบางทีอะ สมมติเราไปสอนใครก็ตามก็เหมือนกันนั่นแหละสอนตัวเองก็เหมือนกัน เอาเอาตัวเองก็ได้ ตัวเองก็ได้ก็รู้นั่นในฟังเนี่ยฟังนี่รู้ แต่มัน ล้างได้หมดทุกตัวเลยยัง เอ้าเหลือไว้ทำอะไรก็รู้แล้วง่ายๆเหลือไว้ทำอะไร ฮะ มันยาก <laughs> มันรู้ได้แต่ก็มันไม่ใช่ว่าจะทำได้ใช่ไหมมันไม่ใช่จะทำได้หมดเพราะพลังงานหลงมันก็มีจริง แล้วมันก็มีเยอะจริงแล้วมันก็ต่อสู้เราจริงใช่ไหมไม่ใช่รู้แค่นี้เราจะไปสลายมันพวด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  เออมันได้อย่างนั้นมันก็ดีสิเนาะมันเออได้อย่างพระพายะก็ดีสิมีอยู่องค์เดียวเท่านั้นที่ทำได้ นอกนั้นไม่เห็นทำได้เลยอย่างเงี้ย แม้แต่เราไปช่วยคนอื่นก็ตามนะ ในวันเวลาไหนที่เราช่วยเขาไม่ได้เนี่ย เราควรทำไงสอนเขาไม่ได้เขาไม่เอาเลยไม่ฟังเลยสอนให้เขาดีขึ้นให้เขาพ้นทุกข์ขึ้นไม่ได้ทำไง ก็ไม่ต้องสอน ไม่ต้องสอนเขาก็ ให้เราไม่ใช่สัตบุรุษของเขา นะณเวลานั้นเราไม่ใช่สัตบุรุษของเขาก็ต้องให้สัตบุรุษของเขาสอนแทนหรือ ให้ทุกข์ของเขาสอนแทน เห็นไหมยังมีรายละเอียดนะ ไม่งั้น กากเลือดตาย ถ้าไม่รู้ความจริงใช่ไหมเราต้องมีปัญญาที่รู้ความจริง มันถึงจะ ทำได้เพราะอะไร เออเพราะตอนนั้นก็โหวิบากเขาวิบากเรามันออกฤทธิ์แล้วทำอะไรไม่ได้เลย กิเลส ของเขาออกฤทธิ์วิบากของเขาออกฤทธิ์ วิบากของเราด้วยออกฤทธิ์มันทำอะไรไม่ได้ นะก็ต้องไม่ไม่ไม่สอนอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมมันต้องรอจังหวะเลย ต้องรอให้ทุกข์ สอนแทนต้องรอให้สัตบุรุษของเขาสอนต้องรอให้ทุกข์ของเขาสอน นะ อย่างนี้เป็นต้นบางทีมันต้องรอให้ทุกข์นั้นโอ้โหทุกข์พอ แม้แต่เราเองใช่ไหมบางทีก็ต้องรอให้ทุกข์พอก่อนใช่ไหมถ้าทุกข์ยังไม่พอก็ ก็โง่ต่ออยู่ใช่ไหมเออเห็นไหม เห็นไหมทุกข์มันทำให้ฉลาดใช่ไหม เห็นไหมเห็นคุณค่าของทุกข์บ้างยัง เออนั่นแหละทุกข์นี่มันทำให้ฉลาดนะ เออนั่นแหละ ถ้ามันไม่ทุกข์อย่างนั้นมันก็โง่อย่างนั้นแหละหลงอย่างนั้นแหละโง่อย่างนั้นแหละ พระเจ้าได้บอกเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เห็นทุกข์จึงเห็นธรรมไม่เห็นทุกข์ก็โง่อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละไม่เห็นธรรมหรอก บางทีต้องรอให้ทุกข์สอน มันไม่เชื่อนะคนเรามันไม่ได้เชื่อเรื่องกรรมง่ายๆนะ ไม่ได้เชื่อเรื่อง กรรมอันเป็นผลจากกิเลส กรรมอะ กรรมร้ายก็เป็นผลจากกิเลสนั่นแหละไม่เชื่อง่ายๆหรอก จะก็จะทุกข์พอ ทุกข์มากพอจึงจะเชื่อ นะอย่างนี้เป็นต้นได้พบสัตบุรุษได้ฟังพระธรรมแล้วก็ทุกข์มากพอแล้วก็เชื่อแล้ว พอกำจัดกิเลสได้ก็หายทุกข์นั่นแหละก็โอ้ชัดเจน นะชัดเจน กำจัดไม่ได้ก็ทุกข์ต่อนะชัดเจน อย่างนี้เป็นต้น เพราะงั้นมันก็จะต้องมีรายละเอียดอย่างนี้แหละ มันไม่ใช่ว่าจะกำจัดได้ง่ายๆที่ไหนล่ะกิเลสเนี่ยโอ้โห มันยาก แต่ก็ไม่ใช่ว่าสิ่งที่คนจะทำไม่ได้ ก็ต้องทำภาคเพียรไปถ้าถูกตรงมันจะลดไปได้เรื่อยๆสลายไปได้เรื่อยๆลดไปได้เรื่อยๆสลายไปได้เรื่อยๆนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องภาคเพียรอย่างเงี้ยภาคเพียรล้างไปเป็น ลำดับลำดับลำดับ ภาษาก็นี่แหละล้างสุขลวงทุกข์จริงเนี่ยนะ ตัวชอบชัง อันเป็นเหตุที่ทำให้ยึดมั่นถือมั่น ว่า ได้ตามที่อยากจะสุขใจชอบใจไม่ได้ตามที่อยากจะทุกข์ใจไม่ชอบใจเนี่ยนี่แหละนี่แหละนี่แหละ มันยึดมั่นถือมั่นอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เกิดทุกข์ กลัวจะไม่ได้ตามที่อยากได้ก็กลัวจะหมดไปหมดไปก็ทุกข์กลัวจะไม่ได้มามันจะมีอาการจริงๆเลยทุกข์จริงๆเลย นะมีความทุกข์ใจไปมากๆมากๆอย่างนี้ก็ นะ ก็ทำให้เจ็บป่วย เพราะชีวิตต้องเสียพลังไปสร้างทุกข์เสียพลังไปดันทุกข์ออกหมดพลังถ้าไปดันร่างกายตัวเองพังอีกเป็นโรคได้ทุกโรค อยากได้มากๆทำชั่วได้ทุกเรื่องอีก เหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามอีกทุกข์ใจทุกข์กายทำชั่วได้ทุกเรื่องอีก โอ้เป็น เรื่องร้ายต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์เลย นะเป็นวิบากร้าย ต่อตนเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์ ดึงสิ่งร้ายมาใส่ชีวิตผลักดันสิ่งดี ออกไปจากชีวิตของตัวเองและผู้อื่นชั่วกัปชั่วกัลป์เลย ในภพชาติที่ทำนั้นส่วนหนึ่งชาติต่อไปส่วนหนึ่งชาติต่อไปอีกส่วนหนึ่ง แต่ก็ตัดไว้อย่างนี้นะ เนี่ยแล้วแต่มันก็เป็นทุกข์มันไม่ได้สุขเลย ยิ่งหลงว่า มันเป็นสุขปุ๊บ สุขมันเป็นสุขปลอมด้วย มันไม่ใช่ของจริงเลยหลงว่าเป็นสุขปุ๊บเป็นไงสร้างว่ามันเป็นสุขปุ๊บก็อยากทันทีอยากก็ยังไม่ได้ตามที่อยากก็ ทุกข์ทันทีแหละ อยากได้สิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ไม่เชื่อลองดูไปอยากได้อะไรสักอย่าง ลองไม่ได้ด้วยสิเออไม่ทุกข์มันรู้ไป นะยังไม่ได้ก็เป็นทุกข์ใช่ไหม ได้ก็เป็นไงระงับทุกข์ชั่วคราว ระงับความทุกข์ลงไปชั่วคราว ดีใจแวบหนึ่ง ก็หลงว่าเป็นสุขดีใจแวบหนึ่งละละลายไป หลงว่าเป็นสุข ก็หลงว่าเป็นสุขยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เป็นสุขแวบเดียวแล้วก็ละลายไปไม่มีความเที่ยง ไม่มีตัวตนแท้เลยไม่เที่ยงไม่มีตัวตนแท้เลยเป็นทุกข์มันไม่ใช่สุขเลย แล้วก็ลามให้เกิดทุกข์ทั้งมวลแถมไปแตกตัวชอบไปตำรุกี่เรื่อง หลงสุขปลอมไปไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องแตกไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย ยิ่งเป็นทุกข์หนักเข้าไป หนาเข้าไปหนักเข้าไป นะเพิ่มความทุกข์ความโง่เข้าไปเรื่อยๆความชั่วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆวิบากร้ายต่อตนเองและผู้อื่นก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเป็นลำดับลำดับ นี่แหละมันไม่ได้ฉลาดเลยมันโง่แท้ๆแล้วนะ เกิดมาเพื่อสร้างความโง่แท้ๆแล้วนะ นี่เป็นธรรมชาติของทุกชีวิตเหมือนกันหมดตั้งแต่สัตว์เซลล์เดียวจะเป็นลิงเป็นคน วนเวียนเป็นคนเป็นสัตว์อยู่นี่ก็สร้างแต่ความโง่นี่แหละ จนกว่าจะ ทุกข์เกินทนเข็ดขี้อ่อนขี้แก่ โอ้ทำชั่วไม่ไหวแล้วทำแต่ดีแล้วทีนี้นะทำชั่วไม่ได้ก็หันกลับมาทำดี ตาม คนดีที่ทำดีให้ดู นะอ้าวก็ทำดีขึ้นมาขึ้นมาจนสุดท้ายได้พบสัตบุรุษได้ฟังสัจธรรม ก็จะตื่นขึ้นมาเข้าใจความจริงขึ้นมา ชาคริยานุโยคะขึ้นมาตื่นขึ้นมาอ้าวนี่เราหลงทางนี่พอทางออกอยู่ตรงนี้นี่ ก็ ตื่นตัวขึ้นมาก็เริ่ม นี่แหละ สังวรศีลสำรวมอินทรีย์โภชเนมตัญญุตาชาคริยานุโยคะก็ตื่นขึ้นมา ตื่นตัวขึ้นมาสู่ พุทธะสู่ความพ้นทุกข์ที่แท้จริง พุทธะคือพ้นทุกข์นั่นแหละ พ้นทุกข์อย่างแท้จริงขึ้นมาเลย เป็นลำดับลำดับ สัจจะเป็นเช่นนี้นะ ก็ไม่ใช่ง่ายๆที่เราจะ ออกมาได้ จะออกมาก็โอ้โหมันต่อสู้กับเราด้วยนะกิเลสนี่ มันไม่ใช่อยู่ดีๆให้เราฆ่าง่ายๆนะมันต่อสู้ด้วยนะใช่ไหม รักษาความโง่ของตัวเอง รักษาความหลง รักษา ความหลงสุขของตัวเองกันแหละก็มันก็มันหลงว่าเป็นสุขอะมันจะทิ้งยังไงใช่ไหมไม่ยอมไม่ยอมเนี่ยมาทำลายสุขเราได้ไงใช่ไหมสุขยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่ของเราจะมาทำลายได้ไงโอ้โห พุทธะจะไปทำลายสุขเขาเนี่ยก็สู้สุดหัวใจเลยนะ นะสุดหัวใจเขาเลยแหละ จะพาเขาล้างความสุขปลอมทุกข์จริงของเขาจะไปช่วยเขาแท้ๆเลย โอ้โหสู้สุดฤทธิ์เลยเนาะ จะถอนฟันอุดฟันให้แท้ๆแล้วดิ้นเนี่ยนะ สู้สุดฤทธิ์เลย เด็กๆเด็กๆ บางทีก็สู้สุดฤทธิ์เขาเหมือนกัน รักษาโลกให้แท้ๆเลยเนาะ ไม่ได้สู้สุดฤทธิ์เลย คนช่วยก็ต้องใช้สมถะ คนเดินที่ ใช้สมถะด้วยวิปัสสนาด้วย นะ ใช้สมถะใช้วิปัสสนา ช่วยเข้าไป ต้องใช้กำลังควบคุม เด่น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 ใช้ปัญญาบอกบอกบอกจะช่วยอย่างนี้อย่างนี้นะ นะ มาแล้วก็ พูดคุยกันไปจะเข้าใจอันนิ่งสงบถอนให้โอ้โห ได้ นะ อาจารย์เคยพูดไป กิเลสเป็นสิ่งที่คนโง่หวงแหนที่สุดในโลก กิเลสเป็นสิ่งที่คนโง่หวงแหนที่สุดในโลก <laughs>